หลังจากที่พระเอกได้ทำการโจมตีจัดการฆ่าเท่าโสเชิญยุนไปแล้วในตอนนี้ก็ทำให้เท่าโสหงเทียนเซียวตัวเขาที่พยายามหนีออกไปจากที่นี่ก็รู้สึกตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆก็ไม่คิดว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้พวกเขาที่คิดผิดแล้วในการที่เป็นศัตรูกับพระเอกมานะครับทำโซเฉินยุนที่ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่หนีเอาชีวิตรอดให้ได้เท่านั้นแต่ในใจก็ยังมีความแค้นกับพระเอกเหมือนกันถึงแม้ว่าจะไม่สามารถจัดการฆ่าพระเอกได้ในวันนี้แต่ว่าท่านโซเฉินยุนนั้นเป็นคนที่มาจากหอคอยวัชระวายุเกรงว่าอีกไม่นานหอคอยวัชระวายุจะส่งคนมาเพื่อจัดการฆ่าพระเอกอย่างแน่นอนในครั้งนั้นเองก็จะเป็นการแก้แค้นของเขาในที่สุดนะครับผมส่วนทางด้านของพี่น้องจากตระกูลฮันในตอนนี้บรรพบุรุษจากตระกูลฮันหรือว่าท่านปู่ของสองสาวทั้งสองนะครับพวกเขาจะเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต่างพากันตกใจเหมือนกันนะครับก็ไม่คิดว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งขนาดนี้ทั้งๆที่พวกเขามาที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือพระเอกนะครับแต่ในตอนนี้ก็คงจะไม่ใช้สิทธินั้นอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกเกรงว่าแม้แต่พวกเขาเองก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะพระเอกได้ในตอนนี้พวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปตามหาพระเอกต่อเหมือนกันทางด้านของพระเอกในตอนนี้หลังจากที่เขาโจมตีจัดการฆ่าโซเฉินยุนไปนะครับแต่พระเอกก็ยังไม่ปล่อยให้เท่าโซเฉินยุนรอดแม้แต่กระทั่งร่างวิญญาณของเขาพระเอกก็ทำการโจมตีจับตัวเอาไว้ก่อนที่พระเอกจะได้บีบร่างวิญญาณของเท่าโซเฉินยุนจนร่างวิญญาณนั้นก็แหลกสลายตายไปในที่สุดนะครับจึงทำให้ท่านโซจากตระกูลฮันตัวเขาที่ได้ตามมาถึงพระเอกแล้วในตอนนี้ก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเลยนะครับแม้แต่กระทั่งร่างวิญญาณของท่านโซเฉินยุนพระเอกก็ยังทำการโจมตีฆ่าจัดการไปถือว่าเป็นคนที่มีความคิดรอบคอบเลยทีเดียวนะครับผมที่ไม่ปล่อยให้ศัตรูนั้นมีชีวิตรอดออกไปเพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นนั่นเองนะครับตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่กล่าวชื่นชมพระเอกไปเท่านั้นแถมเมื่อสองสาวที่ได้มาเจอกับพระเอกแล้วนะครับทั้งสองก็ต้องรีบมุ่งเดินทางวิ่งเข้าไปดูอาการของพระเอกเลยว่าพระเอกนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับถึงแม้ว่าท่านปู่ของเขานั้นจะพยายามจะห้ามเอาไว้ก็กลัวว่าพระเอกจะทำอันตรายกับลูกสาวหลานสาวของเขานะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถห้ามสองสาวทั้งสองได้พวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปดูพระเอกเลยนะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับก็ได้บอกทั้งสองว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้แถมพระเอกก็พอที่จะรับรู้อาการว่าท่านปู่หรือว่าบรรพบุรุษของตระกูลฮานนั้นมีความเป็นห่วงหลานสาวมากๆนะครับก็เลยได้บอกกับบรรพบุรุษจากตระกูลฮานไปว่าทั้งสองสาวก็เคยช่วยเหลือชีวิตของเขาไว้ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณไปนะครับไม่ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอย่างแน่นอนตัวท่านโซจากตระกูลฮันก็เลยได้กล่าวขอบคุณพระเอกไป ที่คอยช่วยเหลือตระกูลของเขาก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสในอนาคตตัวเขานั้นจะช่วยเหลือพระเอกกลับอย่างแน่นอนนะครับและเมื่อที่พวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรพูดกันไปมากมายกว่านี้บรรพบุรุษจากตระกูลฮันก็ต้องรีบพาหลานสาวของเขากลับไปที่ตระกูลเหมือนกันนะครับผมซึ่งแม่นางชูตัวเธอก็อยากจะกล่าวลาพระเอกนะครับผมแต่ว่าในตอนนี้ก็ไม่มีเวลาแล้วนะครับก็ทำได้เพียงแค่หันหน้ากลับมาจ้องมองพระเอกยวงหังเท่านั้นนะครับก็คือแอบชอบพระเอกแล้วนั่นแหละครับผมจึงทำให้เซียนยุทธเทียนหัวที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถึงกับกล่าวชื่นชมพระเอกไปเลยนะครับเกรงว่าหญิงสาวทั้งสองคนจากตระกูลฮันก็คงจะต้องแอบชอบเจ้าแล้วแหละโดยท่านโซเทียนหัวก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกไปเหมือนกันในด้านความแข็งแกร่งในตอนนี้ถึงแม้พระเอกจะอยู่เพียงแค่ระดับพลังไม่ถึงระดับปรมาจารย์ยุทธแต่ก็ยังสามารถรับพลังจิตวิญญาณของเขาได้ถือว่าเป็นเด็กหนุ่มที่มีร่างกายที่ทรงพลังมากๆนะครับแต่ว่าการทำกระทำของพระเอกแบบนี้ถ้าเกิดว่าในอนาคตพระเอกยังยืมพลังของเขาอยู่เรื่อยมันอาจจะเป็นผลร้ายต่อร่างกายของพระเอกเหมือนกันนะครับซึ่งพระเอกที่เรื่องที่ทำโซเทียนหัวพื้นขึ้นมาตัวเขานั้นก็พอจะสามารถรับรู้ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่สิ่งที่เขากระทำในตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นก็คงจะต้องหาวิธีในการกำจัดเศษเสี้ยวร่างวิญญาณของท่านโซเซินหยุนที่ตัวเขาได้ยืมพลังมาก่อนหน้านี้นะครับก็คงอาจจะทำได้ในอนาคตในตอนนี้พระเอกก็ต้องรีบมุ่งเดินทางกันต่อไปนะครับส่วนทางด้านของหอคอยวัชระวายุซึ่งตัวเขาที่รับรู้ข่าวว่าทำโซเฉินหยุนนั้นก็ได้ถูกจัดการฆ่าตายทิ้งไปแล้วนะครับพวกเขาเองก็รู้สึกทึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆแต่ก็ยังไม่สามารถรับรู้นะครับว่าคนคนนั้นเป็นคนที่มาจากที่ไหนกันแน่แต่ทำไมถึงแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้หัวหน้าหอวัชระวายุอุดรตัวเขาก็เลยได้สั่งให้คนของเขาไปทำการจัดการฆ่าเพกให้ตกยายถ้าเกิดว่าคิดขัดขืนก็ให้จัดการฆ่าทิ้งโดยไม่ได้ปราณีเลยแม้แต่น้อยเพราะการที่คนคนนั้นมาทำการโจมตีเล่นงานคนของเขาก็ถือว่าเป็นการที่แบบว่าทำให้พวกเขานั้นอับอายมากๆนะครับในตอนนี้ก็จัดการฆ่าไม่เหลือเลยนะฮะก็ได้สั่งให้เหล่าลูกน้องของเขาไปนะครับซึ่งทุกคนก็ได้ตอบรับคำสั่งรีบมุ่งเดินทางไปตามหาเพกเหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของตัวเมืองในตอนนี้หลังจากที่เอกสามารถจัดการฆ่าทั้งโซเฉินยุนไปได้มันก็มีข่าวสะพัดมากมายเลยทีเดียวนะครับในการที่เอกจัดการฆ่าทั้งโซเฉินยุนไปก่อนหน้านี้จึงทำให้ผู้คนชาวบ้านที่ได้เห็นหมายจับนะครับเป็นรูปหน้าของเพกเป็นเพียงแค่เด็กอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้นแต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ซึ่งพวกเขาเองก็ยังไม่เชื่อเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าพระเอกนั้นเป็นคนทำนะครับเนื่องด้วยที่อายุของเพกก็ยังมีเพียงแค่อายุ ยี่สิบ นะครับการที่จะสามารถจัดการกับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งได้ รวมถึงก็ยังสามารถทำให้ทัพโสหงเทียนเซียวนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสได้อีกหนึ่งคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกเกินไปนะครับจึงทำให้พระเอกที่ผ่านมาได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจพอสมควรเพราะถึงแม้ว่าจะเป็นการประกาศจับเขาก็ตามนะครับแต่ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก็ยังได้พูดถึงเกี่ยวกับตระกูลฮานนะครับตระกูลฮานถือว่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือพระเอกมาโดยตลอดและก็ยังเป็นคนที่ดึงพระเอกเข้ามาทำให้พวกเขานั้นวุ่นวายนะครับในตอนนี้ตระกูลฮานก็ได้ได้รับผลกระทบถูกทำโซจากหอวัชระวายุส่งคนไปล้อมรอบตระกูลฮานเอาไว้ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นไม่ยอมปรากฏตัวมาตระกูลฮานก็จะถูกโจมตีในที่สุดนะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินเช่นนี้นะครับตัวเขาก็คงจะไม่คิดที่จะยอมแพ้ง่ายๆอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะเขาตัวเขาก็จะกลับไปแก้ไขมันอยู่ดีนะครับที่จริงแล้วพระเอกก็อยากจะกลับไปช่วยสาวๆนั่นแหละครับผมจึงทำให้ทัพโสเทียนหัวก็ถึงกับพูดบอกกับพระเอกไปเลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของทัพโสจากหอคอยวัชระวายุนั้นเป็นสิ่งที่สามารถจัดการได้ยากถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นกลับไปก็อาจจะได้รับอันตรายนั่นเองนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ได้พูดบอกกับท่านโสเชิญยุนไปเหมือนกันเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะข้าข้าก็จะกลับไปแก้ไขมันเหมือนกันข้าจะไม่ยอมให้พวกนั้นน่ะเหิมเกิมไปเป็นอันเด็ดขาดจึงทำให้ท่านโสเทียนหัวที่ยินสิ่งที่พระเอกพูดตัวเขานั้นก็รู้สึกชื่นชอบมากๆนะครับในด้านนิสัยของพระเอกแล้วช่างเป็นคนที่ซื่อสัตย์เลยจริงๆในตอนนี้ก็ได้พูดบอกพระเอกไปเหมือนกันถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะยังมีข้าอยู่ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าน่ะเป็นอะไรไปอย่างแน่นอนนะครับในตอนนี้ทางด้านของตระกูลฮานเองพวกเขาก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วจริงๆนะครับก็จะมีเหล่าทั้งโสรวมถึงผู้คนมากมายของหอคอยวัชระวายุในการล้อมรอบตระกูลพวกเขาเอาไว้นะครับเพื่อที่จะล่อให้พระเอกนั้นออกมาจึงทำให้สองสาวจากตระกูลฮันพวกเขาก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นกลับมาแล้วก็อาจจะถูกโจมตีเล่นงานไปก็เป็นได้สิ่งที่พวกเขาคิดในตอนนี้ก็ไม่อยากที่จะให้พระเอกนั้นกลับมานะครับถึงแม้ว่าเหล่าทั้งโสหรือว่าเจ้าตระกูลฮันพวกเขาอยากจะขัดขืนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ในด้านความแข็งแกร่งหอคอยวัชระวายุแล้วเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถต่อกรได้ในตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ทำตามเท่านั้นนะครับในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาอย่างหล่อเท่เลยทีเดียวนะครับมากับพร้อมสายฝนที่โปรยไปรวมถึงสายฟ้าที่พาลงมากลางสนามรบนะครับผมก็จะเป็นร่างของพระเอกที่ได้ปรากฏตัวมาแล้วจึงทำให้สองสาวที่เห็นพวกเธอเองนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับแต่ก็รู้สึกเสียใจเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นกลับมามันก็จะเป็นอันตรายกับพระเอกนั่นเองนะครับจึงทำให้เหล่าทหารของหอคอยวัชระวายุหลังจากที่เห็นพระเอกปรากฏตัวมาแล้วพวกเขาก็ไม่รอช้าในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับแต่เพียงแค่ลูกกระจอกไม่สามารถทำอะไรพระเอกได้นะครับพระเอกก็ได้ใช้ไม้บรรทัดเหล็กของเขาในการโจมตีฟาดฟันเข้าใส่คนพวกนั้นไปนะครับก็สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายก่อนที่พระเอกจะได้พุ่งขึ้นไปหาเหล่าทัพโสทั้งสามถ้าเกิดว่าจะจัดการข้า เกรงว่าพวกท่านทั้งสามก็คงจะต้องลงมือเองแล้วแหละจึงทำให้พวกเขาที่ได้มาเจอหน้าพระเอกแล้วจริงๆนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดว่าพระเอกจะอายุ ยี่สิบ จริงๆแต่พอได้มาเจอกับพระเอกในตอนนี้ก็เป็นไปตามที่พวกเขานั้นคาดไว้นะครับผมพระเอกนั้นแข็งแกร่งไม่น้อยนะฮะซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้พูดมากกับพระเอกให้เสียเวลานะครับเพื่อที่จะจัดการฆ่าพระเอกทิ้งในตอนนี้ก็ได้เปิดใช้พลังสุดแข็งแกร่งของพวกเขาเลยทีเดียวนะครับเป็นคล้ายๆพลังโรบาเลียหลอมรวมพลังจากลูกศิษย์ของหอคอยวัชระวายุทั้งหมดนี้ครับสร้างพลังโรบาเลียขึ้นมาเป็นค่ายกลสายฟ้าในการเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับโดยพวกเขาก็ได้เรียกทัพโซหงเทียนเซียวออกมาเหมือนกันในการเข้าโจมตีเพื่อขัดขวางหุ่นเชิดของพระเอกเอาไว้จึงทำให้ในตอนนี้ทัพโซหงเทียนเซียวก็ได้พุ่งเข้าโจมตีกับหุ่นเชิดของพระเอกไปนะครับทางด้านของพระเอกก็ได้ทำการเพิ่มพลังจิตวิญญาณของเขาโดยการยืมพลังมาจากทัพโสเทียนหัวนะครับจึงทำให้ทัพโสทั้งสามพวกเขาก็รู้สึกตกใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจู่ๆพระเอกก็มีพลังที่แข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้ทำการเข้าโจมตีพระเอกไปโดยการร่วมมือกันนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับแต่ในการที่ทัพโสทั้งสามร่วมมือกันพระเอกก็อยากที่สามารถจัดการกับทั้งสามได้เพราะพวกเขาก็พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมาแบบรัวโดยที่ไม่ได้ให้พระเอกนั้นตั้งตัวหรือว่าโจมตีสวนกลับเลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังสามารถต้านทานการโจมตีและก็ยังหลบการโจมตีของพวกเขาได้ในตอนนี้พวกเขาก็ได้ร่วมมือกันแบบรัวๆเลยนะครับผมในการพุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปนะครับพระเอกก็พร้อมที่ทำการโจมตีสวนกลับแล้วเหมือนกันแต่ในตอนนี้ก็จบกันไปก่อนสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับ อี พี ที่เก้าสิบห้าสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวมาชมกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้าเลยละกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็จะมาทุกวันอาทิตย์นะครับใครที่อยากดูตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถดูได้ที่แอป วี ที วี เท่านั้นนะครับสวัสดีครับ